สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า เผยพิรุธลุงพล3ข้อ ตาม็อกสามีป้าถอนเผยพิรุธลุงพล นายม็อกสามีของป้าถอนซึ่งเป็นคนที่เดินทางไปส่งพระกับลุงพลในวันที่เกิดเหตุและเป็นคนที่เดินตามหาน้องชมพู่พร้อมกับลุงพลก่อนจะไปพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนายม็อกให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอัมรินทร์ว่าในวันดังกล่าวนั้นตนได้เดินตามหาน้องชมพู่ซึ่งกลุ่มของตนมี5คนประกอบไปด้วยตนลุงพล นายสมบัติวงเล็บคนเจอศพคนแรกและชาวบ้านอีก2คนก็เดินตามหากันตามปกติกระทั่งไปถึงบนยอดภูเหล็กไฟ ได้ส่องไฟไปเห็นงูพวกตน5คนจึงพากันกระโดดหลบด้วยความตกใจทำให้นายสมบัติซึ่งกระโดดไปตรงกับจุดพบศพพอดีเห็นศพเป็นคนแรกซึ่งตนเชื่อว่าจากความลาดชันดังกล่าวและสภาพพื้นที่ที่เห็นเด็กวัย3ขวบไม่สามารถเดินขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนายม็อกเปิดเผยว่าตนตั้งข้อพิรุธลุงพล3ข้อดังนี้ พิรุธที่1พวกตนนั้นเป็นชาวบ้านกลุ่มแรกที่พบศพ รวมถึงลุงพลด้วยก็เจอพร้อมกันแต่หลังจากเจอศพแล้วลุงพลยังนิ่งอยู่ ยังไม่ได้ร้องไห้จนกระทั่งมีนักข่าวเดินขึ้นมาและลุงพลจึงเริ่มส่งเสียงร้องไห้แต่ตอนนั้นตนเองยังไม่ได้คิดอะไร พิรุธที่2ในช่วงเช้าก่อนจะไปรับพระลุงพลให้การกับตำรวจว่าเดินทางออกจากสวนยางในเวลา 9:22 น.โดยลุงพลอ้างว่ากลับบ้านไปอาบน้ำแค่ขันเดียวก่อนจะรีบไปรับพระแล้วมาจอดรับตนที่บ้านแต่ในวันดังกล่าวนั้นตนเองกลับจากสวนยางเวลา 9:30 น.หลังลุงพล8 นาที เมื่อมาถึงบ้านก็อาบน้ำก่อนจะไปสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านส่วนป้าถอนภรรยาของตนก็ได้อาบน้ำทำกับข้าวจนกระทั่งป้าถอน ทานข้าวเสร็จลุงพลจึงขับรถมาจอดที่หน้าบ้านในเวลา 11 นาฬิกาซึ่งขัดกับคำให้การของลุงพลถ้าอาบน้ำแค่ขันเดียวแล้วไปรับพระจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแต่ไทม์ไลน์ของลุงพลนั้นหายไปกว่า30 นาที พิรุธที่3หลังจากเกิดเรื่องประมาณ1สัปดาห์ตนนั่งรถไปซื้อสายยางกับลุงพลที่อำเภอเต่างอยอยู่ห่างจากบ้านประมาณ30 กิโลเมตรและระหว่างทางที่กำลังเดินทาง กลับบ้านนั้นลุงพลได้เอ่ยปากถามตนว่าตอนนี้มีหนี้สินอยู่เท่าไหร่ตนเองก็ตอบไปว่าเป็นหนี้ธกส.จำนวน 400,000 บาทลุงพลก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีเงินจะใช้หนี้ให้ทั้งหมดเลยซึ่งตนก็งงว่าลุงพลพูดแบบนั้นทำไม จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ให้กับตนเพราะขณะนั้นลุงพลยังเป็นชาวบ้านธรรมดายังไม่ได้มีเงินเหมือนกับตอนนี้ความคืบหน้าป้าถอนเสียใจโดนลุงพลหลอกแฉนิสัยก่อนและหลังดังนึกว่าคนละคนกันภายหลังที่ศาลตัดสินคดีน้องชมพู่จะมีหญิงรายหนึ่งร้องไห้ปล่อยโฮด้วยความเสียใจหลังจากได้ฟังคำพิพากษาจากศาลจังหวัดมุกดาหารซึ่งเธอคนนั้นก็คือป้าถอนเพื่อนเก่าของลุงพลชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกและล่าสุดป้าถอนบ้านกกอกนั้นได้มาร่วมรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรพร้อมอย่างได้บอกสาเหตุที่ร้องไห้ออกมา โดยป้าถอนเปิดใจหมดเปลือกเลยว่าเสียใจที่โดนหลอกซึ่งเมื่อศาลตัดสินมาแล้วเธอก็เชื่อในคำตัดสินของศาลอีกทั้งตอนนี้ไม่ได้คุยกับลุงพลแล้วเพราะเขานั้นไม่คุยกับเราตั้งแต่เขาดังเขาก็ไปเลยป้าร้องไห้บ่อยมากกับลุงพลเพราะมันหลายอย่างทั้งช่วยเหลือทั้งอบอ้อมอารีโจมตีเราก็ไม่เคยเพราะถ้าเธอรักใครแล้ว ป้าถอนเล่าต่อไปอีกว่าเธอให้เต็มที่เลยให้ได้ทุกอย่างแต่เขาน่ะไม่เคยเห็นใจเราเลยไม่เคยแบบว่าป้าถอนดีอย่างนั้นป้าถอนดีอย่างนี้เขาไม่เคยเลย ไม่เคยคิดเห็นใจเราเลยทั้งที่ลูกหลานเราก็ดูแลขนาดข้าวไม่มีกินไม่พอกินเธอก็ให้สามีไปสีให้เรื่องกินเธอไม่เคยคิดถึงเลยเรื่องเงินเรื่องทองน่ะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตอนที่น้องชมพู่หายเธอก็ทำนาแล้วสามีก็แบ่งข้าวให้เขา30ถุงแต่เขาน่ะก็ไม่กล้ามาเอาตาม็อกก็เอารถไถแบกข้าวออกไปให้ถึงบ้าน ดูแลกันแบบพี่แบบน้องเขาก็บอกว่าป้าถอนถ้าได้ดิบได้ดีแล้วน่ะจะไม่ลืมป้าถอนเลยนะ หนูก็บอกหนูทิ้งมันไม่ได้หรอกเพราะบ้านกกอกมันไม่มีใครหนูก็ต้องดูแลมัน วันที่เกิดเหตุน่ะหนูก็ทำกับข้าวเลี้ยง จนมาถึงวันที่เขาดังหนูก็บอกไม่เป็นไรแต่นิสัยเขาน่ะหนูไม่เคยรู้เลย เพราะว่าออกจากงานมาอยู่บ้านนอกก็เหมือนหนูเป็นพี่เขานะคะ หนูก็โอเคเหมือนญาติกัน พี่น้องกันนะเนาะ บ้านหนูน่ะสายเลือดเดียวกันหมดทั้งหมู่บ้านเขาไม่เห็นหนูหนูก็ไม่เป็นไรหนูก็ยังมีพี่มีน้องของหนูอยู่ที่ในหมู่บ้านหนูก็มีเปิดเบื้องหลังตำรวจได้เบาะแสลุงพล เส้นผมน้องชมพู่ที่ตรวจเจอถือเป็นหลักฐานเด็ดที่ตำรวจใช้ในการยื่นฟ้องและนำมาสู่การที่ลุงพลถูกตัดสินจำคุก 20 ปีแต่เมื่อไปไล่ดูรายละเอียดว่าจุดตั้งต้นการสอบสวนของตำรวจเริ่มจากอะไรทำไมให้น้ำหนักไปที่ลุงพล PPTV ได้ข้อมูลว่าช่วงที่ลุงพลกำลังกลายเป็นคนดังเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับที่ตำรวจได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับลุงพล ในหมู่บ้านกกอกนั้นมีชาวบ้านอยู่ราวๆ 230 คน 96 หลังคาเรือน การทำงานของชุดสืบสวนคือไล่หาข้อมูลสอบปากคำทั้งหมด และหาความเชื่อมโยงว่าน้องชมพู่สุงสิงหรือมีความสัมพันธ์อันดีกับใครบ้าง ปรากฏว่าพบข้อมูลว่ามี 14 คนจาก 230 คนที่น้องชมพู่นั้นเด็กวัย 3 ขวบให้อุ้ม ในจำนวนนี้เป็นญาติ 12 คนและคนใกล้ชิด 2 คน และเมื่อไล่สอบปากคำตำรวจพบว่าจาก 14 คนมีแค่ลุงพลคนเดียวที่ไม่สามารถยืนยันหลักแหล่งช่วงที่เด็กหายไปได้ชัดเจน แม้จะพยายามบอกว่ารับพระที่วัด แต่คำให้การมีพิรุธหลายประการ จุดนี้ชุดสืบสวนคดีน้องชมพู่บอกกับทีมข่าวว่า เป็นจุดแรกที่ทำให้ลุงพลนั้นกลายเป็นคนน่าสนใจในมุมของการสอบสวน ทีมข่าวถามชุดสืบสวนว่าช่วงแรกที่ชุดสืบจับตาดูลุงพลคือช่วงไหน เราได้ข้อมูลว่าเป็นช่วงหลังเกิดเหตุพบศพน้องชมพู่ราว 3 เดือนคือน้องชมพู่หายออกจากบ้าน 11 พฤษภาคม 2563 จากนั้นพบศพที่ภูเหล็กไฟ 14 พฤษภาคม 2563 ถ้านับจากนั้นราว 3 เดือน เท่ากับว่าในทางการสอบสวนให้ความสนใจลุงพลช่วงเดือนสิงหาคม แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ปักใจเชื่อว่าใคร จึงเดินหน้าสืบสวนสอบสวนต่อ ก่อนที่หลักฐานค่อยๆชี้ชัดไปเรื่อยๆทีละประเด็น สิ่งที่น่าสนใจคือกระแสสังคมที่คู่ขนานกับการทำคดีของตำรวจ เพราะราวๆสิงหาคม ลุงพลกำลังกลายเป็นคนที่มีกระแสโด่งดัง